สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียง สูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะงวดก่อนเนาะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะมาอยู่คู่เดียวพี่น้องจ๋าสองสองนะคะ พิเศษนะคะนอกนั้นก็หลุดต้องขอโทษขออภัยนะคะ เก้าหกก็ไม่ได้เอาเนาะให้เด่นหกนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสายวิ่งก็จะมี หนึ่ง หก ห้า เจ็ด สามแปดนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ ห้านะคะ กับหนึ่งนะคะ เด่นห้านะคะก็จะมีห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าแปดนะคะ สำหรับเด่นหนึ่งนะคะก็จะเป็น หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งหกนะคะ ลืมเอาหนึ่งสองอีกแล้ว เก้าอันนี้ห้าหนึ่งนะคะตามได้นะคะห้าหนึ่ง สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น สองหนึ่ง แปดสอง เจ็ดศูนย์นะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะก็จะมีหนึ่งหนึ่ง เจ็ดเจ็ด สี่สี่นะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น ห้าแปด หนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์ ห้าสามเดี๋ยวแถมแถมเจ็ดห้านะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะจะเป็นหนึ่งหก นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ในดวงแห่งปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า